กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสัตว์และวันนี้ไม่ต้องดูไฮไลท์หรอกไปดูเอาเอง เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่ในช่องของ FODO RIE นะ กลับมาอีกครั้งกับเกม PES 2021 นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เราจะมาแก้มือที่เมื่อวานเราทำได้แค่เสมอใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราเอาเพื่อภาพให้ขึ้นให้ดู เสมอไปที่2-2ครับ นั่นแหละ เราทำได้แค่เสมอนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เราจะเอาชัยชนะมานะท่านผู้ชมนะ ในโหมด rank นั่นเองนะ เป็นโหมด standard mode นะ ไป มา เมื่อวานเล่นธรรมดาก็ชนะไป 2-1 นะ รอก่อน รอเรตติ้งมันเขาเรียกรอมันการค้นหาตัวมันยากกว่าจะเจอเกมนี้ งั้นตัดคลิปไปเลย เจอแล้วครับ ทีมเมื่อกี้มันชื่ออะไรนะเซฟโอเล่เหรอเดี๋ยวทำไมชื่อทีมมันแปลกๆมา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมนะ กดเข้าแบบ ชิว อ่ะ มาแล้วนะท่านผู้ชม ทำไมชื่อทีมมันชื่อ #SaveOle วะ อันนี้กูก็งงเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ ชื่อทีมเหี้ยอะไรวะ สงสัยมัน ลาวันโดสกี้และไอ้เหี้ยนี่ยิงกูหลายครั้งมากนะท่านผู้ชมนะ โดนเฮกเตอร์เบอร์ลินผมตัดไปครับผม มาที่ชาวี่ไหลมาที่ดีบาร่าเคาะไปที่เมสซี่ เมสซี่อู้เคาะบอลพลาดครับโอ้เมสซี่ยังได้บอลอยู่ยังไง ป๊อกมาที่ดีบาร่า ดีบาร่าป๊อกไหลมาที่กริชมัน คือเมื่อกี้มันไม่มีมุมยิงแล้วไง โดนปิดมันต้องเคาะมาให้กริชมัน แต่ว่าอย่างที่บอกครับผู้รักษาประตูเขาทำดี เมสซี่ของเขาได้ยังไง เมสซี่ของเขาพลิกตัวเปิดแต่พลาดติดที่ปีเก้ของผมเปิดขึ้นมากริชมันได้บอลยังไงกริชมัน เปิดโอ้พลาดนิดหน่อยครับ โอ้เสื้อขาวเหมือนกันในเหี้ย <laughs> งงเลย เสื้อขาวเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ เอาผมนะมาที่ โอ้ทำไมมันเล่นผิวอย่างนี้วะ ดูดิโอเคครับมันทำออกไป ชาวี่ อันไหนทีมกูวะ <laughs> นี่เหรอมั้งเนี่ย ปีเก้ได้บอลครับพลิกตัวกลับมาเดวิดแฮมเปิดยาวมาที่กริชมัน พลาดครับ เดจอร์ดี้อัลบ้าได้บอลแล้วก็ส่งมาที่โอ้แต่ติด น่าจะดูก่อนค่อยส่งนะครับผมเดวิดเบคแฮมได้บอล บล็อกนี่แล้วก็ไหลไปที่เปรกิชิชผู้ทำประตูได้ในเมื่อวานนะท่านผู้ชมนะแล้วก็จอร์ดี้อัลบ้าวิ่งตัดคืนนะผมนะ เปิดมาที่กริชมันโอ้แล้วมึงจะประกบเพี้ยอะไรกันนักหนา 4-5 คนนะท่านผู้ชมนะ ดีบาร่าได้บอลยังไงโอ้โดนยังโอ้โหมาครับผมจังหวะนี้ทันบอลหรือเปล่า โอ้วิ่งไม่ทันครับท่านผู้ชม เกือบสวยนะเมื่อกี้ถ้าวิ่งทันบอลจะตบเข้ากลางแล้วให้เมสซี่ยิงเลยเมื่อกี้ ว่าดีบาร่ามันโดนเบียดยังไง โบเต็ง แหม่โขกพลาดไปครับเมสซี่โดนเปกินิกจิ้มมาได้ครับเปกินิกกริชมันไหลมาที่ดิบาร่าโอ้พลาดเหมือนเดิมครับ น่าจะเปิดเขาเรียกว่าอะไร น่าจะบอลโยนนะมันจะได้ข้ามหัวไปอันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรมันมี ตัวรับ ดีเอ้ยลาโดสกี้โอ้โหเกือบแล้วครับผมนะผู้รักษาประตูผมออกมาทัน เดวิดเบคแฮมครับเปิดยาวมาที่ดิบาร่า ดิบาร่าได้บอลหรือเปล่าโอ้โดนเอ้ยกิชมันสวย กิชมันป๊อกโอ้สวยเกือบสวยแล้วก็เปกินิกได้บอลยังไง มาผมจอร์ดิอัลบ้าเปิดมาตรงนี้เปกินิกโล่งๆขอซัดเถอะ แต่ บอลลอยข้ามหัวกดแรง
หานดูตัวเอง
ไม่รู้มึงเหรอสัตว์เปิดกดแรงเกินไป โอ้ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าไอหานคือใครครับผมก็คือเสือหานในเรื่องเสือสามฟ้านะ เดี๋ยวแปะรูปให้เออนั่นแหละ เฮ้ยไอ้เจ๊ เกือบ
แม่
โอ้มีเสือหานแล้วยังมีพี่เมฆอีกวะ ผมเกลียดไอ้ลาวโดสกี้ที่อะไรนี่มากนะท่านผู้ชมนะทุกคนไม่
คลิปนี้ไปถึงฮาร์ล็อกเกอร์นะครับผมนะ
เอาแล้ว มั่วแล้วเอาแล้วกูว่ากูจะส่งไปตรงมุมขวาแล้วทำไมมึงส่งไปตรงทำไมอ่ะกูอยากรู้จริงๆนะ เกมนี้บางครั้งก็อย่างเงี้ยครับบั๊กเยอะนี่ครับผมชาวี่ได้บอล เล่นกาแล้วโทษบั๊กไอ้เหี้ยด้วยผมครับผมรอเขาเตะอัดเขา แล้วเราก็ได้ทุ่มไป ยังไงเมสซี่ทุ่มไหลมาเมสซี่วิ่งตามบอล ปึ๊กเมสซี่กระชากมาสวยครับ เปิดมาดิเบล่าโคโกกระโดดไม่ถึงบอลโอ้โหสวยมากเมสดิเบล่าไอ้โง่ไอ้สัตว์นะท่านผู้ชมนะกระโดดไม่ถึงบอลก็มี เกมนี้จะเสมอหรือเปล่า ช่วงไหนไม่น่าสนใจผมจะตัดออกอย่างที่เคยบอกไว้นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยลาโดสกี้อีกแล้วลาโดสกี้ เมสซี่ยังไงเมสซี่ทีมเขาเปิดมาติดปีเก้ผมว่าโอ้ไม่ติด บอลพลาดไปโดนเกือบโดนแล้วครับท่านผู้ชม ปีเก้มาไหลมาที่เฮกเตอร์เบอร์ลิน โอ้หมดครึ่งแรกไปครับ มาครับผม ครึ่งที่สองมา ค่อยๆเล่นไปครับ แมตช์นี้ต้องชนะ เอา มาผมเมสซี่เมสซี่ยังไงเมสซี่โอ้วิ่งไม่สู้แบ็คเขาเอ้ยยังเกือบได้ว่ะ เฮ้ยโดนสูตรนี้อีกแล้ว โอ้แม่งเฮ้ย ไอ้ลาวดอสกี้ล้ำหน้ากูว่าแล้วอะไรมันจะ ฉีกมาเยอะขนาดนั้นกูงงอยู่ ทำไมทุกคนมันมีหมดเลยว่าไอ้ลาวดอสกี้เหี้ยอะไรนี่แม่งมีทุกคนเลย มึงจะนี่ครับเล่นเปิดยาดีกว่า ดูเหมือนว่าเราจะโดนบุกเราจะโดนยิงอยู่ฝ่ายเดียวนะท่านผู้ชมนะเราได้ยิงเขาคืนแค่ครั้งเดียวเองแล้วก็ไม่เข้าด้วย เฮ้ยโอ้ย ตูสวยไม่เข้าครับ เคลียร์แบบโอ้ยมึงแหลกอะไรนี่คือเอ้า เดี๋ยวผมจอร์ดี้อัลบ้าได้บอลมาไปที่เปกนิกอ้าวสวยอีก เอาอีกเอาไว้ ป๊อกนะสวยหรือเปล่าเมสซี่วิ่งทันบอลหรือเปล่าโอ้มึง <laughs> ไหลยาวขนาดนั้นใครจะได้วะ เมสซี่บอกควายไอ้เหี้ยนะผมนะ อ้าวเมสซี่ยังไงเมสซี่เปิดโอ้สวยครับหลอกเตะอัดนะไอ้เหี้ยโรเบโตคาร์ลอสตำนานวะ ตำนานเดี๋ยวโดนรุ่นใหม่ตกนะผมนะ แมตช์นี้ต้องชนะเท่านั้นครับ ไม่ชนะไม่เอาลง <laughs> อย่างนี้ก็มีเหรอเปกนิกไหลมาอ้าวกริชมันโอ้ยิงไม่ได้โดนแย่งคาตีนโดนฉกคาตีนนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องมาคาเท้าหรอก ไม่ต้องมาทำเป็นสุภาพดีบ้านโอ้ไกลไป เขาเล่นมาครับจอร์ดี้บ้า ยังไงเมสซี่โอ้เมสซี่ไหลมาที่เดส เฮ้ยทำไมมันฉีกขนาดนั้นวะเฮ้ย โอ้ยเกือบเข้าโกตัวเองไอ้เหี้ยแม่ง จะเคลียร์แต่ติดขาเดวิดเบคแฮม ดีนะครับไม่เข้าโกตัวเองถ้าเข้าโกตัวเองเป็นโอนโกนี่กูโอ้สวยสวยครับ เมื่อกี้เห็นปีเก้มันยกขาขึ้นไหม มันเขาเรียกว่าอะไร มันจะยกขาเตะเคลียร์บอลนะแต่ว่ามันเตะไม่โดนนะท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยนี่อ้าวสวยเข้าทางเราสวนไปดิเมสซี่ไหล ชาวีไหลอ้าวดิบาร่าหลุดเดียวและก็ไม่ล้ำเดียวเดียวกับผู้รักษาประตูยังไง ตุ้มไม่เหลือผมเปาโลดิบาร่าซัด 1-0 ประตูชัยหรือเปล่า แหมถ้าดีใจประจำตัวครับ เอานิ้วเขาเรียก <laughs> ว่า เป็นชูสองนิ้วเป็นรูปเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูปปืนหรืออะไรไม่รู้นะไว้ตรงจมูก โอ้อาซุแฟติอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันทำไมมันพิ้วจังวะชาวีได้บอลครับผม เมซี่ได้บอลป๊อกมาที่เฮกเตอร์เบอร์ลินแล้วก็ไหลมาที่เอ้ยโอ้แม่งดีบาร่าล้ม กดผิดนะครับผมนะคือที่เมื่อกี้ต้องส่งนะ แล้วก็ล้ำหน้าไปครับผมสำหรับทีมเซฟโอเล่นะกูก็ไม่รู้ว่าทำไมมึงตั้งชื่อเป็นเซฟโอเล่ได้ แล้วยุงมาจากไหนเหี้ยตบยุงแม่ง เฮกเตอร์เบอร์ลินครับ ดูสถานการณ์ เปิด ยาวมาชาวีได้บอลเกือบได้ครับเฮกเตอร์เบอร์ลินกระแทกสวย เมสซี่อ๋อเมสซี่ได้บอลอยู่ ไหลชาวี ไหลโอ้ยน่าจะจับบอลแล้วก็ หาจังหวะยิงดีๆนะท่านผู้ชมนะ พอสักครู่อันนี้ก็ตำนานเอ้าโดนเอ้าแล้วจอร์ดี้บ้าผมได้บอล แล้วยืนนิ่งรอล่อเขาครับเอาแล้วส่งบอลไปฉลับแม่ไม่ดูก่อนเลย ด่าไม่ทิ้งด่าตัวเองเอาเลยเมสซี่เฮ้ยไม่ดีไม่ดีถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะส่งนั่งไงกว่าแล้วลาวดอสกี้โดนหรือเปล่า มึงมงตรงไปนะผมนะลาวดอสกี้มงไม่เข้าครับ โดนชักเจสนี่เซฟเอาไว้ได้คือมันมงตรงไปท่านผู้ชมนะ พูดง่ายๆคือตรงตัว เฮ้ยอย่าปีเก้นั่นแหละสวย เฮกเตอร์เบลินขออีกลูกหนึ่งได้ไหมเพื่อตอกย้ำความเทพของและก็เมสซี่วิ่งตามบอลทันหรือเปล่า ต้องคืนหลังโอ้แล้วก็ไปติด <laughs> เมสเอ็กโอและจบเกมครับผมนะ ยูเวนตุสทีมผมชนะไป1-0คู่ที่ยิงเข้าก็คือเปาโลดิบาล่าของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมนะ แน่ ก็การ cast เกม PES นี่อาจจะมีออกมาเยอะหน่อยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเป็นเกมที่กูเล่นแล้วกูติดนะท่านผู้ชม แน่ เรตติ้งตอนนี้849ครับ โอเคผมเราจะมาดูทีมของเรานะเราก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะก็มีแต่ ไอ้หน้าเดิมๆครับผมนะเลียวเนี่ย เมสซี่
老惯了，老惯。
แล้วก็งานนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะ cast ต่อแล้วไง ชนะไป 1-0 ครับ สุดยอดไป แล้วนะ